คนสำคัญระดับโลกหลายๆคนเปิ้นอู้ไว้ว่าพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในจักรวาลแห่งนี้เนี่ยปัจจัยพลังจากข้างนอกนะเจ้าปัจจัยพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังจาก พระเจ้าหรืออะไรอย่างทั้งสิ้นแต่พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สามารถเคลื่อนภูเขาทั้งลูก ย้ายทะเลนั่นคือพลังในตัวเฮาเปิ้นฮ้องว่า God Power หรือพลังในตัวเราเฮาบ่ฮู้มาก่อนว่าเฮ้ยคนอย่างฉันเนี่ยกามีพลังเฮาบ่เคยรู้สึกถึงพลังที่มันอยู่ข้างในของเรามาก่อนเลยเมื่ออีปี้ได้ล่วงรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเพิ่งจะมาตื่นรู้ว่าอ๋อ ที่จริงอะพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงทุกสรรพสิ่งรอบกายเฮาเปลี่ยนแปลงชีวิตความเป็นอยู่ของเฮาเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของเฮาหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนแปลงสถานะความสุข สถานะทางครอบครัวของเรา มันอยู่ที่ตัวเรานี่เอง เริ่มจากตรงไหนเจ้า อีปี้จะบอกแบบนี้ เริ่มจากการเห็นตัวเองมีคุณค่า เริ่มจากการให้พลังตัวเอง ถ้าเราบ่ฮื้อพลังตัวเองอ่ะเราจะมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโลกภายในของเรา แล้วเปลี่ยนกระแสจิตเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกได้จะได้เป็นไปบ่ได้เจ้า อีปี้เริ่มจากเรียนมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของครู ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ครูใหญ่ของอีปี้เนาะเปิ้นสอนว่าเราจะมีพลังก็ต่อเมื่อเราให้พลังตัวเอง เราจะมีพลังก็ต่อเมื่อเราซาบซึ้งขอบคุณสำนึกรู้คุณและเห็นค่าในตัวเองโอ้โหพอหูแบบนี้แล้วเรากลับไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันเรากลับมาขอบคุณสำนึกรู้คุณตัวเองเห็นค่าในตัวเองบอกรักตัวเองขอบคุณตัวเองจนพลังเฮาช่ำอ่ะเฮาก็ส่งแผ่พลังเนี่ยรักขอบคุณเมตตาต่อตนเองแผ่ออกไปจากตัวเฮาไปยังคนข้างนอกบัดน่าเชื่อเจ้าอีปี้ทำได้บัดถึงเดือน เหตุการณ์สถานการณ์ข้างนอกเปิ้นเปลี่ยนไปพร้อมเฮามันเปลี่ยนจะได้จากที่มันมีเรื่องราวลบๆเข้ามากลายเป็นว่าเฮ้ยพอพลังในข้างในนะข้างในตัวเฮาเปลี่ยนให้เฮาเริ่มได้รับความสุข เริ่มได้รับความสงบสุขในหัวใจเฮาเกิดขึ้นเนี่ยเฮาจะยิ่งดึงดูดผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์รอบๆตัวเราให้มันเป็นผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเป็นในแง่ดีอะเป็นสิ่งดีๆอะไรมาเทมาตรงข้ามกับเมื่อก่อนที่เฮาบ่เคยฮื้อพลังตัวเองนะมันมีมันมีก็แบบดึงดูดสิ่งลบอะดึงดูดเรื่องราวลบๆดึงดูดก็คนลบๆคนบ่ดีเข้ามาหาเฮาอย่าเฮ้อหลังจากที่เราเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนโลกภายในและกลับมาให้พลังตัวเองโลกภายในเราเปลี่ยนก่อนเราถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกภายนอกได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ได้ยินคลิปนี้แล้วถ้าบอกว่าอีปี้อู้ถึงอะไรอย่างอีปี้กำลังอู้ถึงกฎระดับโลกที่ชื่อกฎแห่งแรงดึงดูดกฎจักรวาลหนูจะเรียนได้อย่างไรคะ